อ่ะพ่อมีบอสไลฟ์เหรอให้ผมไลฟ์ไหมเนี่ย
แม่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 เขาให้ไลฟ์ น้ำตาลังลีลังไหล น้องนี่เป็นห่วง ถามเขาอายว่าเป็นอย่างน้อง ทัดมาถึงทิมบ่แทงสียิ้มคอตอก็เศร้าคิดรู้ตนสาใจอายเทนอ เศร้าให้สานออย่าท้ออายจ้า ลมยมฟ้า เราคนมาสู่สิ่งของอายอยู่ดินแดนเดาถ้าโดนทาง ให้มาไวไวสุขใจเจ้าเด้อ ความเชื่อเขาต้อง ยับย้ำลงตมให้เฝ้ามายา เรายังอยากขอยายที่มายา ขอลาคนยานขันใจไอ อย่าพอสิ่งหันอย่าพันสิ่งให้ตอนนี้ต่อไปมีแต่แนวดีสิอยู่เคียงข้างคุ้มเคียงของพี่เจ้าให้สา
สวัสดีครับทักทายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ยาวๆมาเลยครับอายมาแล้วนะครับ
ปี
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ใจ อา
ฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ไลฟ์ที่เพจผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ ดอทคอม นะครับ
โอ้ยเดนอ เดนอใจของไอ้พังสลายเบิดคา
เมื่อไหร่ไลฟ์ไลฟ์เลยครับไลฟ์เลย ไลฟ์เลย กำลังจะบอกให้ไปดูเขาลุงใหญ่นะแค่นั้น
ใจของไอ้พังสลายเบิดคา
เอา อาจารย์มาไหนของมาไหน
ผู้อยู่นะแต่ก็จักสิแก่ซอยอายจังใด บอกได้ก็ฟังบอกกันละว่าอายก็ยังบ่หาอยู่กับเขา บุญของอ้ายมันขาดสายทางหัก บุญของอ้ายมันขาดสายทางหัก อ้ายหูจักโนละแม่นหักแท้แต่โตนั้นก็บ่พอ หูจักเราก็สิบ่เป็นแนวนี้ รู้ตนที่ผู้ใจหักมันก็สันก็เสียวเลี้ยวไปทางไม่ก็สันก็เสียวเลี้ยวไปทางไม่ให้ไล่ไล่หักให้และก้มตาโมสู
ขอบคุณครับขอบคุณท่านนะครับ
ฟ้า กันฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ของสวรรค์บ่เปิดไว้บันเบียงเว้น
คนเยอะอยู่ครับผม
เห็นจอง มันอยู่ไกล
มาแล้ว
กระโดดต้องดันมาเป็นคู่ครองแต่อายน้ำตาน้องย้อนว่าบ่แม่นคู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เขา เออ
แชร์ไปทุกกลุ่มเลยนะครับแชร์ไปทุกกลุ่มเลยนะครับ
เขาให้มาสา
ดันไปเลยครับดันไปถึงพันเลยนะครับ
ไปเบิร์ดแล้ว
กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับไปทุกกลุ่มเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของศิลปินนางเอกน้อยเสียงตาสะออนหลายน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับ
ดันยอดดันยอดยอดยอดให้ด้วยนะครับดันยอดให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้เข้าไปทุกกลุ่มเลยนะครับ อาอายกับบอสนุออกมาแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
กับผลงานเพลงซิงเกิลเอินฝันให้อายครับส่งต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงครับนี่คือใจเสาะบนเกาะนาคีผลงานเพลงที่ติดอันดับหนึ่งมาแรงในยูทูบประเทศไทย